ประสบการณ์ขนหัวลุก วันนี้เสนอเรื่อง ซ่อนหาที่โรงเรียน ตอนนั้นเราอยู่ป.5 ค่ะ สมัยก่อนพอถึงฤดูฝน หมู่บ้านเราจะน้ำท่วม ท่วมทุกปี เพราะอยู่ติดกับแม่น้ำ ปีนี้ก็เช่นกันค่ะ โดยเฉพาะที่โรงเรียน น้ำจะท่วมจนถึงเอวเลยทีเดียว ต้องปิดเรียนตลอด แต่ตอนนั้นเรายังเด็ก เลยไม่ได้มีความกลัดกลุ้มใดๆ กลับสนุกซะด้วยซ้ำที่ได้พายเรือเล่น ได้หยุดเรียน ในขณะที่ผู้ใหญ่เครียดกันมาก วันหนึ่งในช่วงน้ำท่วมนั่นเอง เรารวมกลุ่มกับเพื่อนๆ 3-4 คน ออกไปเล่นกับครูเวรที่มาอยู่โรงเรียนในช่วงวันหยุดน้ำท่วม บริเวณที่น้ำท่วมโรงเรียนจะเป็นใต้ถุนอาคาร สนามหญ้าโดยรอบ จะมีส่วนที่ท่วมไม่ถึงก็คือถนนในโรงเรียน เพราะว่าทำใหม่ทำให้มีความสูงกว่าพื้นทั่วไป และจะมีไม้กระดานแผ่นใหญ่ๆยาวๆ ที่ลุงพานโรงนำมาเกยพื้นถนนไปจนถึงบันไดขึ้นชั้น2ไว้ให้ วันนั้นหลังจากกินข้าวเที่ยงเสร็จ ช่วยครูล้างจาน แล้วพวกเราก็หาอะไรเล่นกัน ก็ตกลงกันว่าจะเล่นโป้งแปะ ก็คือเล่นซ่อนหานั่นแหละค่ะ ที่ชั้น2จะมีของจากชั้นล่างขึ้นมากองไว้เกือบเต็มพื้นที่ แต่มีห้องป.6 ซึ่งเป็นห้องเรียนของพวกเราเอง ที่ถูกกั้นไว้เพียงครึ่งห้อง โดยใช้ไม้อัดแผ่นบางๆตีกั้นแบบง่ายๆ ครึ่งหนึ่งใช้เก็บของ อีกครึ่งหนึ่งเป็นโต๊ะคอม2เครื่องวางอยู่ ตอนนั้นเราเป็นคนหาค่ะ ก็นับ1ไปจนถึง100 แล้วเราก็ไปหาเพื่อนจนเกือบครบ เหลืออีกเพียงคนเดียว ระหว่างเดินไปตามระเบียงชั้น เราเห็นแวบๆว่ามีคนวิ่งผลุบเข้าไปในห้องเรียนค่ะ เราเลยตามเข้าไปหาในห้องเรียน เพราะว่าหาข้างนอกจนทั่วแล้ว ตอนที่เข้าไป เนื่องจากห้องถูกปิดหน้าต่างหมด มีเพียงแสงจากกระจกด้านบนหน้าต่าง กับตรงประตูที่เราเข้ามาเท่านั้น บรรยากาศจึงค่อนข้างอึมครึม วังเวง เราเริ่มหาเพื่อนคนสุดท้ายจากประตูฝั่งที่มีโต๊ะคอมเข้าไปแต่ก็ไม่เจอ เลยเข้าไปหาในที่มีไม้กระดานตีกั้นไว้ แต่ไม้กระดานมันจะตีไม่จรดพื้นและไม่ถึงเพดาน คือตีกั้นแค่ช่วงกลางเท่านั้นค่ะ ทำให้เหลือช่วงพื้นที่สามารถลอดเข้าไปอีกฝั่งที่เก็บของได้ ตอนนั้นเราก็ก้มลงมองลอดเข้าไปก่อน เราเห็นขาคน เหมือนขาเด็กๆทั่วไปนี่แหละค่ะ ไม่ใส่รองเท้า ขานั้นยืนอยู่บนพื้นก่อนที่จะหดขึ้นไป เราคิดว่านั่นคือเพื่อนเราแน่ๆ เลยมุดเข้าไป แต่หาเท่าไรก็หาไม่เจอ ซึ่งมันน่าแปลกมาก เพราะพื้นที่ข้างในมันแคบมาก ของก็กองสูงเต็มไปหมด ถ้าไม่มีที่แอบ แล้วเพื่อนของเราจะมุดออกจากช่องใต้ช่องพื้นหรือ เราก็ต้องเห็นหรือต้องสวนกันแล้วสิ เพราะมันลอดได้แค่จุดเดียวที่เราเข้ามาเท่านั้น ข้างบนมีช่องว่างจริง แต่ของที่กองไว้ทำให้ไม่สามารถปีนขึ้นไปแล้วกระโดดลงมาได้แน่ๆ เพราะว่าอีกฝั่งไม่มีที่เหยียบลง และที่สำคัญเราไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยค่ะ พอในหัวเราคิดได้ว่าทุกอย่างมันไม่มีทางเป็นไปได้เท่านั้นแหละ เราก็รีบมุดออกมาเลยค่ะ แล้ววิ่งออกจากห้องไปหาเพื่อนๆคนอื่นที่รออยู่ตรงระเบียง ตอนนั้นเพื่อนทุกคนหัวเราะคิกคัก แล้วเพื่อนที่เราหาคนสุดท้าย ก็มุดออกมาจากใต้โต๊ะครูที่อยู่ตรงระเบียงออกมาแปะเรา ครูก็บ่นว่ามามุดหลบอะไรใต้ขาครูก็ไม่รู้ เราเลยถามว่าเพื่อนคนนั้นอยู่ใต้โต๊ะครูตั้งแต่แรกเลยเหรอคะ ครูบอกว่าก็ใช่นะสิ เราเลยถามเพื่อนๆต่อว่า แล้วเมื่อกี้พวกเธออยู่ตรงนี้กันตลอดเลยหรือเปล่า ตั้งแต่ที่ฉันเริ่มโป้ง เพื่อนบอกว่าใช่ จับกลุ่มบังเพื่อนคนที่ซ่อนอยู่ใต้โต๊ะ กลัวเธอมาเห็นไง ได้ฟังแบบนั้นเราขนลุกเลยค่ะ ขอครูกลับบ้าน ชวนทุกคนกลับหมด ไม่พูดไม่จาจนถึงบ้าน และเราก็ไม่เคยเล่าเรื่องนี้ให้เพื่อนฟังอีกเลย เพราะกลัวเพื่อนจะไม่เชื่อ แล้วตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา เราก็ไม่ไปเล่นที่โรงเรียนช่วงปิดน้ำท่วมอีกเลย จนมาถึงวันนี้ นึกย้อนกลับไปก็ยังสงสัยว่า ขาที่เราเห็น คือขาของใครกัน